สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ก็อยู่กับเซิร์ฟ OrangeCraft กันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง เออ บ้าน ของนิวคุง นะฮะ ซึ่งก่อนที่จะมาถ่ายนี่เจอ อืม สิ่งที่คนเขาเรียกว่า Herobrine ถามว่าเจอได้ยังไง นี่ วางบล็อกไม่ติด และดู วางหายหาย และดู มีคนเปิดปิดประตูเล่น เราอยู่กันแค่สองคนเนี่ย ผมเปิดแล้วเมื่อกี้มันปิดเอง และผมเห็นคนเปิดหีบเอง และเมื่อกี้ผมปิดประตูและมีคนเปิดเปิดประตูอีก และตอนนั้นก็มีคน เออ ทุกคนอยู่ตรงนี้ และเห็นใครไม่รู้มาเปิดหีบเล่น ผมก็งงแล้ว ผมก็เลยแบบ อืม ประกาศนะ มี Herobrine ในเซิร์ฟนี้ อ่ะ ก็เขียนว่าจริงๆ เมื่อกี้ ไอเนี่ย เปิดปิดประตูเล่นอยู่คนเดียวเพราะว่าจะได้สังเกตว่า Herobrine อยู่จริงๆหรือเปล่า เซิร์ฟก็จะรีนะฮะ สงสัยคงจะเป็นแบบบั๊กมั้ง อีกสามสิบนาทีฮะสามสิบวิ ว่าอะไรว่าอะไร โอ้ว่าอะไรว่าอะไร นั่นไงอีกแล้ว เฮ้ย ใครเปิดเล่นวะ เดี๋ยว Herobrine มา เซิร์ฟ นี้ เดี๋ยวเซิร์ฟรีแล้ว อ่าหนึ่ง ตุ๊บ อ่า ก็ไม่เป็นปัญหาแล้ว แค่นี้เลย โอ้โห แค่นี้ โอเค รีแป๊บเดียวเอง พอรีปุ๊บก็จะเป็นแบบเข้าใหม่ได้เลย อย่างนี้ โอ้ แมปไม่โหลด ก็ เซิร์ฟดีแล้วก็โอเคไม่เป็นไม่มีปัญหาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันก่อน
สาธุ สาธุ
Home
สาธุ อนุโมทามิ
Home
ท่านได้ฟังสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แปลหมู่สวดจากคณะสงฆ์และสังฆทานจบลงนะคะ
Home Home อืม New
สำหรับโอกาสลาจากต่ ไปก็จะเป็นการถวายไทยธรรมและทอดผ้าไตรบังสุกุลกับคณะเจ้าภาพค่ะ
นี่ฮะ มาคนเดียวฮะ
ซึ่งวันนี้ชาวคณะบ้านหมี่นั้นมาสิบท่านนะ
เดินเดินอยู่
นอกจากขอเข้าทอดหมดเลยแต่มีพระคุณเจ้า
ตึ๊บ อ่ะ
ให้สิบชุดหนึ่งลูกนะอีกหนึ่งลูกก็เป็นของท่าน
ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูเล่น พอเข้าไปก็เจอแบบเพื่อนๆใช่ไหม
เจ้าภาพอีกท่านหนึ่งค่ะวันนี้เจ้าภาพเยอะทีเดียวค่ะ
พอเข้าไปอีกอ่ะ แต่ว่าเอออะไรอย่างนี้อย่างนี้คุยกันอ่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะคะ
และก็เห็นแบบ
หลวงพ่อทวินก็บอกแล้วว่า
คนมาเปิดหีบเล่น
ทางวัดสังฆทานก็ยัง
และผมก็ไม่เห็นคนเลยนะ
ได้จัดสร้าง ปราสาทจตุรมุขพุทธภูมิซึ่ง
แปลก เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านผมนะ
ที่ศีรษะศาลาจตุรมุขนั้นก็กำลัง
นี่บ้านเพื่อนเฉยๆ
ในระหว่างการก่อสร้างให้ให้แล้วเสร็จซึ่งใกล้แล้วเสร็จแล้วนะคะ
ปิด โอเค
แต่ก็ยังมีศาลาที่สามารถปฏิบัตินะคะก็ขอเชิญชวนร่วมบุญด้วยกันกำลังศรัทธานะคะ
ตั้งชื่อง่ายดี โอเคนี่ฮะ นี่ นี่คือบ้านผมฮะ ผม พอดีว่ามีคนเขาเป็นนักเรียนฮะ
ถ้ามีเจ้าขามาช่วยอีกท่าน
เขามาทุบขับ
จะได้ไวขึ้น
ขับเฮาผมเต็มเลยแบบเละเลยอะ
อืมมีมี
พาไปดู
น่าจะไม่มีแล้วค่ะ
อ่าตรงนี้
เต็มบ้านหมดแล้ว
อ่า ข้างหน้าเป็นทะเลทรายไม่ใช่ ต้องตรงนี้
ค่ะเชิญเจ้าภาพเตรียมตัวนะคะ
ก็ตอนนี้เขาปรับตัวแล้ว เขาจะไม่ทำแล้วสัญญา
ผู้ที่มีบัตรจะเข้าคู่ก็เข้าคู่เลยนะคะ
นี่ฮะคนนี้
นั่งด้วยกันเป็นคู่ค่ะเชิญนะเชิญค่ะเจ้าภาพทั้ง
เดี๋ยว นี่ฮะไอบอย
แปดท่านค่ะเอาบัตรมาที่คุณวิเชียร
แต่เขาก็อยู่บ้านผมแหละ
เอาไล่มาหน้าคู่ที่หนึ่งไปเลย
นะ
แม่สวนะคะหน้าสวยจังเลย
ใครมาวะ เฮ้ย
สวยตามสมวัยนะ
เฮ้ย ทำอะไร จะมาทุบบ้านเล่นเหรอ
เชิญเลยค่ะ อ้าว
ไม่ได้นะ
ชาวบ้านมีลพบุรีให้โอกาสทั้งหมดที่มามาลุกค่ะ
ไม่ได้นะ โอเค
ไม่เป็นไรหรอกคุณแม่ก็เดินเหมือนหนูว่าค่อยๆยกเยกยกเยกไปเอาบัตรนะ
อืม
นั่งคู่กันไปเลยค่ะ
โอเคอื่นมีปัญหาเหรอ
สวทั้งหมดเลยนะคะโมทนาสาธุ
ถอย <laughs> ดากอนคิวเวอร์นะฮะ
คุณเจ้า อาแม่ระวัง ระวังขา
แคนอื่นอะจะเข้ามีปัญหาหรือ
หมดหรือยัง โอ้โหทุกคนบอก
นะคะ แคนอื่นเข้าได้ครับ
บอกไปเลยสูงวัยสว
เย่เข้าได้
ลุกค่ะ
แคนอื่นเข้าได้ครับ
ไปด้วย
เข้าได้ เย่
คุณอะไรสุริเยนค่ะ
นะ แคนอื่น
อ้าวแม่แม่เข้าคู่กันไปก่อนเข้าคู่กันไป
อ่าตึบ
ทางซ้ายยังว่างไหมจัดมาให้หน่อยดิ ไม่เป็นไรเราสามคนสองชุดสามคน
ดี
อ่ะได้ครบยังคะ ซื้อยัง อ่ะเดี๋ยวส่งคุณยาย
เออดี
เสร็จแล้วกราบพร้อมกันสามครั้งค่ะกราบ
ใครมาทุบเนี่ย
กราบตามสะดวก ขอเชิญทางบ้านร่วมโมทนาด้วยนะคะ
หืม
ทางล่างนี้ก็เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยช่วยกันค่ะ
เฮ้ย ทำอะไรนี่
ลุกขึ้นก่อนอธิษฐานจิตเดี๋ยวค่อยประเคนพร้อมกันแม่แม่จ๋ายกไว้ก่อนนะจ๊ะ พุทโธธัมโมสังโฆประเคนจ้า สาธุเอาแม่เลื่อนมานิดนึง เดี๋ยวทอดผ้าด้วยกัน อบอุ่นเนอะ เยอะดี หลายท่านนะคะ อาโมทนาค่ะ ชาวบ้านหมี่ลพบุรีดูอยู่ก็โมทนานะคะ
นี่ก็เป็นบ้านของดราก้อนคิวอึ้งนะฮะ
แม่แม่จะค้างกันไหมเนี่ย
ดราก้อนคิวอึ้งจะตายอยู่แล้วเนี่ยไม่มีอาหาร
มาแล้วเหรอพรุ่งนี้ มาเลยลพบุรีอาเชิญท่านโดดสวมผ้าเลยค่ะ
อ่าเพื่อนมาแล้วอ่ะ
หลบนิดนึงนะคะ
จุ๋ม อย่างเงี้ย
ขอเชิญทุกท่านมาเป็นเจ้าภาพได้
นั่นไม่ใช่เพื่อนผมนี่หว่าเอ้ยใช่ใช่
ที่ การเป็นเทศกาลถวายสรีระสังขารครูบาอาจารย์นะคะ
นี่ไงนิวคุงเฮ้ยเฮ้ยแกเป็นใคร
เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
มาทำอะไร
และสังฆทานก็เกิดขึ้นโดยข้อธรรมแล้วก็ท่านก็เมตตาในการประพฤติปฏิบัติธรรมค่ะ
เฮ้ยเกียน
ปีหนึ่งมีการบวชพระถึงสี่ครั้งนะคะ บวชสามเณรฤดูร้อนหนึ่งครั้งค่ะ ซึ่งจะมีในเดือนมีนาเมษายนนี้ค่ะ รับผ้าไตรรับผ้าไตรรับให้เจ้าภาพค่ะ เจ้าภาพยกถือไว้
นิวคุงเกียนเข้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ จะได้ไวขึ้น มีกี่คนเนี่ย สองคนแล้วป่าหรือคนเดียว
เฮ้ยมานี่
คนเดียว เดี๋ยวเชิญทางบ้านร่วมโมทนาการทอดผ้า บังสุกุลของญาติธรรมนะคะ เดี๋ยวคงรู้แล้วนะคะว่าเวลาวางวางความยาวนะคะ อาขอเชิญตั้ง
อืม ไม่มีเหตุผล
อธิษฐานจิตนะคะ
อือหือ
พุทโธ ธัมโม สังโฆ ค่ะ อ้าวค่ะ ทอดนะคะ ทอดเลย อ่าเร็ว ทอดเลย สาธุ ตักยาวให้เหมือนกันนะคะ แล้วปล่อยมือเลยค่ะ อธิษฐานอย่างไรนะคะ ก็อธิษฐานได้เลย สาธุค่ะ
อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมหิโน มีอันเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอูปสมโมสุโข ความเข้าไประงับแห่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสุ
สาธุกราบพระสามครั้งค่ะ
ข
แล้วแม่แม่สวทั้งหลายค่อยๆเดินออกมารับของด้านนอกนะคะ เวลาเราฉุดกันขึ้น ไม่ก็อายุเยอะๆทั้งนั้นหนูก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนั่นเห็นไหมยังขึ้นได้เลยสาธุ เอามา ระวังนะคะ ระวังสะดุดสายไฟมารับพรที่เดิมนะคะ คุณยายอายุมากๆนั่นแหละสาธุสาธุ เนาะไม่แก่ไม่รู้จะบอกให้ อ่าค่อยๆมาแม่ค่อยๆมานะ อ่าดูเอาตาดู เอาดูดิ สาธุค่ะ โมทนาทุกๆท่านค่ะ ค่ะ รับพรพร้อมกันค่ะ
ยะถ วริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ข่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ การที่ท่านอุทิศแล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉะนั้น อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงให้เต็มที่
อ้าวลืมไปว่าอัดอยู่
จันโทปนรโสยถา
เอ อ โอ้โห เงียบตั้งนานเลย
เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ
เงียบตั้งนานเลย
มณีโชติระโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่าง
โอ้โห ก็นึกว่า เอ๊ะ
จงยินดีสัพพีติโยวิวัชชันตุ
แบบ ทำไมมันเลยแบบงง
ความจัญไรทั้งปวงจงละไป
อัดอยู่ โอ้โห
สัพพโรโควินาศตุ
เอาฟินไปแล้วกันให้
โรคทั้งปวงของท่านจงหาย
<laughs> ให้ทีเดียวให้แค่ฟิน
มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน
โอเค ก็เห็นได้แล้วนะฮะว่า
สุขีทีฆายุโกภวะ
แคนผมนี่
ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
ดีสุดนะฮะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวัน
ไง เข้ามาเลย เข้ามาเลย
สุขังพลัง
ไม่ต้องเกรงใจฮิ
พรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคล ผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจด้วยประการฉะนี้แล
เนี่ย เกิด อาจ คลิป
อากาสิเมอากาสิเม
อยู่
ญาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินัง อาชาปุเพตะมนุสลัง
โอเค
บุคคลมาละ อุปการะอันท่านได้ทำแล้วแก่ตน
คือ วาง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 
ในการก่อนว่าผู้นี้ให้เป็น
นี่ของใครในโหเขียนซะยาวเลย
แก่เรา ผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเราให้แก่เราผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรของเราและนี้ก็ควรให้ทักษิณาทาน
อืม ถ้าเป็นในคอมนี่วางได้นะ
แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
เฮ้ย กล่องมันชิดกันได้ด้วยเหรอ
โสโกวาย
จำได้ว่าชิดไม่ได้
ปัญญาปริเทวนาการร้องไห้ก็ดีการเศร้าโศกก็ดีหรือร่ำไรลำพันอย่างอื่นก็ดีบุคคลไม่ควรทำทีเดียวนาตังเปตานามาทายะเพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้วเอวันติทันติญาติโย ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้นอายัญจะโคท ทินนาทานังก็ทักษิณานุปาทานิ และอันท่านให้แล้ว สังฆังหิสุปฏิทิตังประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ทีฆรัตตัง
เดี๋ยวพาไปดูบ้านจริงฮะ
นโสอุปกาปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้วนั้นตลอดกาลนานตังธามาโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต ญาติธรรมนี้นั้นท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ลาโลกนี้ไปแล้วเปตานะบูชาจตถาบูชายาและบูชาอย่างยิ่งท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ลาโลกนี้ไปแล้วพระลานจะภิกขุนมโนกฐินังกำลังแห่งท่านภิกษุทั้งหลายชื่อว่าท่านได้เพิ่มให้แล้วด้วยตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติได้บุญ
นี่แหละบ้านจริงผมฮะ
ท่านได้ขวนขวายแล้วดังนี้ภวตุสัพพมังคลัง
นี่แหละ
สัพพมงคล
บ้านจริง
ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดา
นี่นี่เลยฮะบ้านจริงผม สวยไหม
เวนะ
ใครที่อยากเออมาอยู่ฮะ
พุทธเจ้า
ก็กรุณาไปเขียนชื่อข้างบนห้องนะฮะ
เวนะด้วยอา
โอเค โอ้ย
สัพพสังฆานุภาเวนะ
ก็บ้านนี้ก็จบมา
พระสงฆ์
แคนอื่นก็อยู่ได้นะจ๊ะ
ตุเต
ไม่ใช่แคนผมอย่างเดียว
สวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
อะไร นะ ก็เป็นแอดแอดแคนนะแอดแคนหัวหน้าแคนนะผม เฮ้ย ไปไหน โอ้โหดูมันทำอยู่บ้านใกล้ๆนะเนี่ย โอ้โห ก็จะพาไปดูบ้านเก่าด้วยที่โดนเออ เกียนทำลายนะ คือไอ้บอย นี่ที่เขาปรับปรับตัวแล้ว ก็เลยมาอยู่บ้านผมได้ โอเค เออเออหนูใกล้ๆบ้านเก่าเลยบ้านนี้ อ้าว ตาย ครับผม อ่า ชื่อ L O L อะ นี่ฮะบ้านเก่าผม ตามจริงเป็นคลับเฮาส์นะ อ๋อ ซึ่งบ้านใกล้ๆผมก็เป็นเออ บ้านเพื่อนผมอีกแล้ว <laughs> คนนี้
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี
นี่ฮะ
นังปริหารันตุ จ
นี่บ้านเพื่อนผม เฮ้ย เกียน เกียนเข้าบ้าน ไอ เอส เอส อืม เกียนเข้าบ้านเหรอ เปลืองของนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูมันทำ ขโมยของไปซะเต็มเลย เฮ้ย กลับมาแน่ เดี๋ยวเพื่อนผมบอกว่าอะไร อืม อืม โอเค เดี๋ยวตามเพื่อนผม เอ้ย มายุ่งอะไรกับบ้านเรา โอ้ เออ ขอโทษ นี่ นี่เพื่อน นี่เพื่อน อืม ตามจริงขึ้นทางนี้ได้นะ เออ ขึ้นทางนี้ได้ อืม ทางก็ยากเกิน โอเค นี่ก็เออ ห้ามทุบบ้านนะจ๊ะ แต่ เกียนเข้าบ้านแล้วว่า <laughs> การ์ตูน เกียน เข้า บ้านเรา การ์ตูนเกียนเข้าบ้านเรา อื้อหือ ไอหัววิเทอร์นี่เกรียนฮะ
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพกราบ เชิญกราบพระพร้อมกันสามครั้งพร้อมและกราบ
โอเค ก็เกรียนเข้าบ้านเราก็อย่างเงี้ยแหละ อืม นี่ก็โอ้โห อีกคนหนึ่ง <coughs> ไม่ถึง เอาไว้ไว้ไว้ว่าอะไร เออขอโทษนะ ไอไม่ได้ตั้งใจโอเค อืม อึ๊บ โอ้ยเกือบหล่น เอ็ม ไอ พี M เอ็ม ไอ พี เกลียนเข้าบ้านก็อย่างนี้แหละโอ้รำคาญเกลียนเข้าบ้านอ่ะ
อืม เก่งจังเลยจะเลิกเก่ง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 มากเลย
โอ้ย
เออ
อย่าถามนะว่าในกล่องผมมีอะไร
จะเสียงกลาง
มีแค่นี้ต้นอ่อน แคนผมตายยากครับ บอกเลย
ยชยมเห
บอกเลยบอกตรง
สุ
บอกตายยาก
รินเทวา
อย่าถามนะเพราะอะไร
ชยพรหมาสุราโคชยชยนาโคนาโกวิโรปโคจันทิมาราเวอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเว
ไอบอย
จะอาคิวาโย
ก็เคย
โนกุมา
เกรียน
ตาตาราตาโราชมหาเทวาสิติ
แต่ ไม่ เกรียน
ตาทโย
แล้ว
อิเสโนสาวกาภาชยรา
เราเป็นเด็กดีแล้ว
ตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะราชปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเอเตนะชัยโส
โอเค
ตุเตเอเตนะพุท
F F อืม นั่นเกิดใครเนี่ย โอ้ เกียนเข้าบ้านอีกแล้ว มันมาทำอะไรบ้านเราปะเนี่ย อ้อ ใครอยากได้ที่ ใครอยากได้ มาอยู่ เออ บ้านผม นี่เลย ไอดีเจ้าของบ้านนะ อืม ก็เป็นของการ์ตูนนะฮะ การ์ตูน โอเค นะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน มาพาชมบ้าน นะ นี่แหละ สภาพเซิร์ฟ ใครเขาจะไปอยู่ทะเลทรายกันก็ไม่รู้ โอเค ซึ่งบ้านเก่าผมอยู่กับบ้านใหม่ผมเลยโน้นตัวนู้น ซึ่งยังจะมีคนไปตรงนู้นอีกเนาะ โอ้ย ต้องไปจัดการแล้ว บ้านเก่า นี่ก็บ้านเก่าแล้วก็บ้านใหม่ผมนะ ทุย นี่บ้านเก่าผมเองแหละ เนี่ยหีบนี้ล็อก เป็นหีบผมเองนี่แหละ แต่มันล็อก สร้างเรือเล่นกันดิ อืม ว่างจัดเลยเรื่องมันยังไงเนี่ย อืม ขึ้นด้วย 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 สร้างเอง ตึ๊บ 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 ลอยแล้วเรือ ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดอะ ให้ได้เลย นอ โหโอ้สเตสไตล์วันพีซเลย นะ โอ้โห เร็วเลยฮะ เร็วมาก โอ้ ตามหาโซโลก่อนดีกว่า หาพรรคพวก อ๋อ เดี๋ยวเซิร์ฟนี้แหละเป็นเซิร์ฟที่ผมเอามาถ่ายทำ อ่า อ้อ มาถึงเกาะแรกแล้ว อึ๊ช เอ่อ เฮ้ย อย่าทุบ แหลกๆนะฮะ เพราะมันเขียนเกี่ยวกับ x y z กัน ซึ่ง x y z ผมดูเป็นแล้วนะ ซึ่ง x y z ก็คือตำแหน่งนะฮะ ตำแหน่งที่เราอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปหาเออโซโลก่อน เดี๋ยวขอ mark จุดก่อน ว่าเออเราอยู่ตรงไหน ตรงไหนแล้ว โอเค ตามหาพรรคพวกครับ อ่ะเรือเราอยู่ตรงนี้ก็จะปักท็อตตรงนี้ เออใช่เซิร์ฟนี้ปักท็อตใต้น้ำได้ นะ โอ้เป็นเซิร์ฟที่ดีมากปักท็อตใต้น้ำ อยู่ข้างล่าง มันก็ไม่สว่างหรอกปักท็อตใต้น้ำ เนี่ยพออยู่ประมาณเนี้ยมันก็หายใจได้จึ๊บ อ่ะเราไปดูบล็อกสองชั้นกัน นี่วาง ให้ความอบอุ่นแสงสว่างพอเข้าไปปุ๊บ ไม่เกิดอะไรขึ้น มันก็ให้แสงสว่างก็ดีแล้วล่ะ อืม แต่ให้นิดเดียวเองนะ ก็ไม่ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็บายบาย อย่าลืมมาหาเรือผมด้วยล่ะ และห้าม และห้ามเลยนะ ห้ามห้าม ห้าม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 เลย ให้มาหาสัญลักษณ์นี้นะ ใครหาเจอคนแรกเอาไปเลยครับ <coughs> เอาไปเลยครับ หนึ่ง หนึ่ง เออ หนึ่ง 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 หนึ่งอะไรดีอ่ะ เอาไปเลยแล้วกัน ห้าสิบ โทมันนี่นะ ไม่ให้หรอกทุย เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้แล้วกัน ให้อะไรนี่แหละ เดี๋ยวก็ใครมาสร้างบ้านแถวแถวบ้านผมนะ เดี๋ยวผมก็แบบให้อยู่ด้วยนะ แล้วก็ให้อยู่แคนด้วย เป็น เป็นใหญ่เป็นโตนะฮะ โอเคก็อยู่แค่นี้แหละนะ ก็บายบาย หาโซโลต่อครับ หาโซโลต่อ อืม นะ มาตามท็อตก็จะเจอนะฮะ เจอแบบที่ เออ อุดมสมบูรณ์แล้วก็สร้างบ้านได้นะ นี่ฮะ ตัดไม้ฮะ ได้ไม้ครับ ไม้ขาว ชอบไม้ขาว นู่นนะ พีระมิดนะครับ เฮ้ย พีระมิด อ้าว ไม่ใช่ บ้านคน ใครจะมาเขียนเซิร์ฟนี้ก็มาเขียนเถอะไป เพราะไงผมก็ไม่ให้เขียนอยู่แล้ว โอ้โห บ้านนี้ก็จริงๆ อู้ มีโคหนึ่งอันขอบใจ ข้างล่างก็ เหมือง เหมืองเล็กนะ ไม่มีอะไร สงสัยมีคนมาก่อนผมมั้งเนี่ย อือหือ เดี๋ยวจุด เดี๋ยวจบด้วยเหมืองอ้าว ลืมขุดโคครับ อือหือ โชคดีที่มาเจอ ไม่ ไม่มีใครขุดเหล็กไปเลยเหรอ โอ้โห รวยคนเดียวเลย โอ้โห เจอครบฮะ เจอครบ อ้าว เกมค้าง ก็จบไว้แค่นี้แหละ เออยัง เกมยังไม่ค้างอะขุดต่อครับ ยังไม่ค้างก็ขุดต่อครับ ยังไม่ค้างก็ขุดต่อครับ ขุดเรื่อยๆครับ เพราะที่บ้านขาดแคลนถ่าน เจอเหล็กด้วยก็ดี อือหือถ่านเยอะ โอเคถ่าน เจอเหล็กด้วย โอ้โห โชคดี เหล็กอันเดียวเอง อืม ทำก็โอเคอยู่ เราไปอยู่ทางนี้ก่อนดีกว่า อืม หมดแล้ว โอเค จบไว้แค่นี้ก่อน วันนี้ บ๊ายบาย